โอ้พี่นัตตี้นะครับพี่นัตตี้
เอ็กซีด เอ็กซีด โอ้
คนสวย
กอดยายจำลองแล้วนะตอนนี้
สมพอมันไม่ออกมาจะเถื่อ แม่แทบเอาเด็กอยู่ในบ้านนี่หว่า
ใจลองพูดตรงมาก
ไม่ได้เลย โอ้ยเอิญมากินขนมจีนหูไม่ได้ยินเนาะ ที่แท้ก็มีเด็กอยู่ในบ้านเสพช่วง
เอ้าแล้ว
โดน
โดนแล้ว
โดนแล้ว
เสร็จแล้ว
อาทิตย์โดนเผานะครับงั้น
พี่ชิดโดนเผาแล้วครับ นี่นะครับบรรยากาศล่าสุดหน้าบ้านลุงเนาะตอนนี้ ก็มีพี่นัตตี้นะครับนะเข้ามาหาลุงเนาะรถก็จอดอยู่ตรงนู้นนะครับ ในขณะเดียวกันฝั่งนู้นก็มีนักข่าวมาแล้วนะครับนะหนึ่งช่อง จอดรถอยู่ตรงนู้นนะครับ <coughs> นี่บรรยากาศ ค่อนข้างจะคึกคักนะวันนี้ ฝั่งนี้ก็จะมีขนมจีนของแม่พีนะครับนะที่นำมาเลี้ยง ฉลอง 40,000 Subscribe นะครับผมก็ยังเหลืออยู่เนาะ นะครับยังไม่หมดนี่ พี่น้องยูทูบเบอร์เราก็
ปู่เปลี่ยนข้างใช่ไหมครับผม
ใช่ครับเปลี่ยนข้างฮะถูกต้องฮะผมต้องเปลี่ยนข้าง
ทำไมชอบมีคนไม่ชอบเปลี่ยนข้าง
ผมก็ไม่รู้เป็นอะไร
นี่ปู่ก็เปลี่ยนข้างอย่างเดียว
ตอนนี้ผมเปลี่ยนจากลุงพลมาเป็นป้าแตนแล้ว นะครับเพราะอะไรครับ
รู้จักว่าอำนาจอยู่ที่ใครใช่ไหม
ถูกต้องนะ
พี่นิว
ตอนนี้ผมเปลี่ยนมุมแล้ว
แสดงว่าเราอยู่เป็น
ใช่ครับตอนนี้เปลี่ยนจากลุงพล
พี่สาวโทรหาเบอร์กาแฟกกอกได้เลยนะคะ
ไม่ได้เราต้องขยายดินะครับเพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกครับถ้าจะเสพข่าวหรือเสพอะไรผมย้ำเสมออย่าออกนอกเส้นทางเพราะไอ้พวกยูทูบเบอร์กะโหลกกะลามันคอยจะมโนนะครับผมถึงบอกว่าฟังจากปากท่านทนายรัชพลแล้วก็จบแล้วเห็นไหมสุดท้ายเป็นไงทนายบอกแค่หนึ่งเดียว83เป็นแค่องค์ประกอบ แค่นั้น นะครับคนไม่รู้ก็พูดจะไม่มั่วตัวไปหมดนะครับ นี่แหละก็เลยเป็นปัญหาที่ว่าสื่อออกไปผมเห็นสื่อ